สาวลาวใต้อย่ากราบหัวใจของอายแท้นอ สัญญาที่ด่านตม ช่องเมฆให้รอ มาบ่ได้ หนี้สินทางบ้านแม่จับแต่งงานแต่มือกลับไป บอกลาติดต่อทุกช่องทางใดเป็นเมียเพิ่นแล้วบ่คือ เฮ็ดใจสุมือฟังข่าวคนลือว่าอายจมหา น้องเองบ่ต่างดอกนะแต่เส้นทางใจ มันเกินยื้อ ปิดมือถือไว้ยันผัวส่องลายเสื่องไว้ทั้งคือบ่ได้เว้าโพดขอโทษสุมือที่น้องบ่ซื่อ ยอมเสียสัจจา
ເລກໝາຍທີ່ທ່ານໂທຫາບໍ່ສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ ກະລຸນາໂທໃໝ່ອີກຄັ້ງ.
The subscriber you have dialed is out of coverage at the moment. Please try again later.
เห็นดอกจำปาเหมือนใจถูกแทงด้วยเหล็กคือทอสัญญาช่องเมฆ ลูโตนอายคงไปคอยท่าเฮ็ดใจสายน้องคงบ่ได้ไปหา สาวลาวบุญน้อยบอกได้สำนีละนะ ฟ้าวโลกฟ้าวลืมสัญญามาคนไม่สานางขอลาใจ สาวลาวใต้ ฮักสุดหัวใจเฮ็ดได้สำนี้ บุญน้องบ่สมอีหลีชาตินี้สำนี้สนออายสิเก็บฮักอ้อยต้อยเฮ็ดบุญรอคอยห่วมสาต่อไปเปิด เอ็ม โอ ยู กับสาวผู้ใหม่ลืมสาวลาวใต้ ได้ เด้อ สาวลาวใต้ ฮักสุดหัวใจเฮ็ดได้ส่ำนี้ บุญน้องบ่สมอีหลี ชาตินี้ส่ำนี้ สนออาย สิเก็บฮักอ้อยต้อยเฮ็ดบุญรอคอยร่วมชาติต่อไป เปิด เอ็ม โอ ยู กับสาวผู้ใหม่ ลืมสาวลาวใต้ เด้ออาย เด้อ